โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 619 และเซิร์ฟเวอร์จีนย่อ 711 นะครับผมนะเราจะอัปเดต2เซิร์ฟทุกๆ 2 วันนะครับผมนะ <coughs> ตอนนี้ผมมีข่าวดีจะบอกทุกคนครับตอนนี้ผมหายป่วยแล้วหายมาเจ็บนั่นเองหลังจากที่กู <laughs> ไปไล่หมามาแล้วก็ล้มนะครับเฮียทุเรศชิบหายเลยแต่ก็ หายดีแล้วนะน้องๆก็ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่แล้วนะตอนนี้พี่ก็ <coughs> ถามว่ามันหายขาดไหมมันก็ยังเจ็บๆทุกคนแต่มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะก็ประมาณ 80% 90% แล้วตอนนี้ ก็วันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหายแล้วทุกคนเนาะ ก็ ขอบคุณน้องๆจริงๆเนาะที่แบบเป็นห่วงพี่เนาะพี่แบบ <laughs> เอาตรงนะในฐานะที่พี่เป็นคนธรรมดาเนาะพี่รู้สึกแบบดีใจมากที่น้องๆเป็นห่วงพี่เนาะในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่งเนาะโหแบบ ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยพูดเลย <laughs> พูดน้ำตาจะไหลอ่ะคือแบบมันรู้สึกดีจริงนะทุกคนนะที่แบบน้องๆเป็นห่วงพี่เนาะโหพี่ขอบคุณจริงๆเนาะขอบคุณน้องๆจริงๆที่ดูคลิปพี่แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงเนาะ โอเควันนี้เราจะอัปเดต <coughs> เยอะนิดนึงนะทุกคนนะอย่างแรกคือตอนนี้ผม search อันนี้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่ โอ้ย น้ำมูกไหลอ่ะ หลายคนชอบบอกผมนะว่าเฮ้ยพี่ซื้อของไม่ทันนะพี่ไปซื้อแบบตั๋วแดงพี่ไปเอาช่วงกิจกรรมปู่บอมพี่ไปเอากิโลกิโลทำไมพี่ไม่เอาปู่บอมนู่นนั่นคือแบบมันมีคนพูดเยอะมากช่วงหนึ่ง แต่พี่จะมากระจ่างให้หมดเลยคือพี่อ่ะตอนแรกอ่ะพี่กะว่าพี่จะไม่เอาเซตนี้แล้วแต่ว่าพี่แบบ พี่ทำอีท่าไหนไม่รู้อ่ะก็คือพี่หาเพชรในสไตล์ของพี่อ่ะเข้าใจไหม ทำไปทำมาแม่งทันทุกคน แล้วตัวดำก็เซิร์ฟแบบทันด้วยนะโอเคเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าครับผมนะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูอันดับเนาะโอเคตัวดำนะครับผมเซิร์ฟครบ2เดือนเลยเอ้ยไม่ใช่1เดือนอ่ะมี2รอบใช่ไหมผมเซิร์ฟครบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเดือนที่แล้วผมก็เซิร์ฟเหมือนกันใช่ไหมรวมกับเดือนนี้ก็ได้ประมาณ102ใบทุกคนนะบวกกับกิจกรรมนู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ตัวอาวุธมีทั้งหมด14ใบนะครับผมนะ แล้วก็หินปลุกตื่นนะผมนะ <coughs> ตอนนี้ผมได้มาแล้ว4ก้อนทุกคนเย้นึกว่าไม่ทันเลยไอ้เหี้ย <laughs> ทันเฉยเลยนะครับแล้วก็หิน ฮีโร่นะผม1หินนะแล้วก็ถ้านับกับอันนี้ก็เป็น2หินเนาะผมต้องการอีก2ก้อนเดี๋ยวผมต้องหาก่อนเนาะอาจจะไม่ได้สุ่มกิจกรรม ทัดนะผมนะเพราะผมขี้เกียจเก็บตั๋วดำนะผมเอ้ย ตั๋วอันนี้นะตั๋วแดงเดี๋ยวรอกิจกรรมมาดีกว่าโอ้ยเบ็ด10% เดี๋ยวผมต้องรอก่อน <coughs> ว่ากิจกรรมแฟตมันจะมาไหมหรือกิจกรรมที่แบบมันจะแจกหินฮีโร่ไหมเราก็ต้องดูนะเพราะว่าผมจะเอากระบองเหล็กนะครับผมนะเพราะว่าเราสมในกระบองเหล็กจาก วันไหนนะผมจำไม่ได้แล้วน่าจะ 2-3 คลิปที่แล้วนะ นานแล้วแหละ โอเค อัปเดตตรงนี้เสร็จปุ๊บเราไปอัปเดตอันดับตัวละครหรืออัปเดตตัวเรากันดีกว่านะผมนะตอนนี้อันดับของเราอยู่ที่289แล้วทุกคนเย้ โอ้โหขึ้นมาจาก300นี่คือแบบเยอะเลยนะ <laughs> คือมันนิดนึงนะทุกคนอันดับ289นะผมนะส่วนผ่านด่านนะผมอยู่ที่อันดับ320นะผมนะผมผ่านด่านช้ากว่าเพื่อนนะเพราะว่าเลเวลผมน้อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราไม่ได้ซีเรียสเนาะ ฮีโร่สุดแกร่งนะผมนะก็เลยนำไปโซนิกของผมนะครับอยู่ที่อันดับที่274นะครับผมนะส่วนกิลของเราอยู่อันดับที่21นะครับโอ้โหร่วงมาเยอะเลยนะครับผมนะเนื่องจากว่าคนในกิลเราน้อยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะย้ายกิลตอนไหนก็ใครที่อยากผมเข้ากิลไหนก็บอกได้นะครับ โอเค <coughs> อัปเดตอะไรอีกอ๋ออัปเดตตัวละครนิดนึงแล้วกันตอนนี้ตัวละครของผมนะครับ กรอบสีทองเป็น4ตัวแล้วนะเหลืออีก2ตัวครับผมที่ยังไม่ได้กรอบสีทองเนาะ ตอนนี้ผมก็ยังสุ่มหาตัวละครอยู่ทุกคนนะ2-3 วันก่อนผมก็สุ่มไปแล้วแต่มันไม่ออกให้ผมเนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่เสียดายมากผมอยากได้ทัศมุกินะแต่ว่ามันไม่ออกนะผมนะทัศมุกิปลุกตื่นนะใครที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับใครที่ไม่ได้ก็เกลือพร้อมผมแล้วกันนะ <laughs> โอเคมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ ID ผมเวล70แล้วนะ ถือว่าภายในเวลา1เดือนเนี่ยเวล70ก็ถือว่าไวนะผมว่านะคือผมเก็บ quest ทุก quest เลยทุกคน คือถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ <coughs> ดันพลังยังไง อัพเวลยังไงอย่างที่ผมบอกครับทุกคนคอมเมนต์มาครับผมถ้าน้องคอมเมนต์พี่ทำให้แน่นอนแต่ถ้าน้องไม่ได้คอมเมนต์เหลืออะไรเนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะทำทำไมอ่ะเข้าใจไหมพี่ไม่รู้ความคิดของแต่ละคนไงเข้าใจไหมเพราะว่าหลายช่องมันก็ทำไปเยอะแล้วอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้สไตล์แบบของผมนะก็สามารถคอมเมนต์แล้วพิมพ์มาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนช็อกโกแลต อัพเกรดนะผมนะผมขออัพเป็นโซนิกนะผมนะ <coughs> เริ่มต้นนะผมจะอัพโซนิกให้สุดนะผมนะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะลูกรักนะถึงจะเป็นลูกรักก็จริงแต่ว่าต่อให้ไม่ใช่ลูกรักผมก็ปั้นสุดเพราะว่าโซนิกอ่ะมันทำได้หลายอย่างทุกคนหนึ่ง มันสามารถ PVP ได้แต่ว่ามันสู้แบบหลายๆตัวไม่ได้เพราะมันฆ่าแค่ตัวเดียวเนาะแค่เอามา buff speed ถ้ามันเป็น5ดาวเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปลงพวกแบบ ลงด่านบอสอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ลงแบบพวกแบบเคลียร์ด่าน ต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้มันเคลียร์ด่านได้ดีถ้าเจอบอสเลือดเยอะๆเนาะตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีเลยในการเคลียร์บอสเนาะ <coughs> แล้วก็ใครที่ถามว่า พี่ทำไมพี่ต้องเอาเกโรเกโรด้วยทำไมพี่ไม่เอาปูบอมอย่างที่ผมบอกครับว่าอีกไม่นาน คอของจักรพรรดิเด็ก UR จะเข้ามาแล้วทุกคนผมต้องการคอปีศาจเข้าใจไหมฝั่งปีศาจผมก็เลยเอาเกโรมาผมนะเพราะผมรู้ว่าดวงของผมอะยังไงเกโรกว่าจะออกอะมันนาน ผมก็เลยไม่เอาเนาะปู่บอม เพราะอย่างนั้นทุกคนก็ เข้าใจผมนิดนึงนะครับนะ ขอบคุณที่เข้าใจเนาะถ้าเข้าใจกันแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เรื่องของกู <laughs> ขอโทษขอโทษอันนี้พูดจริงๆใช่เรื่องของกู <laughs> เอาสรุปจะขอโทษแต่พี่อะไรเนี่ย โอเคครับผมเราก็อัปเดตตัวละครเรียบร้อยเนาะต่อไปอัปเดตอะไรดีอัปเดตอันดับกันหน่อยไหม อัปเดตอันดับกันนะ ตอนนี้คือเวล70ปลดไปเยอะเลยนะมีหลายอย่างปลดไปเยอะเลยอันดับผมอยู่ที่463ครับผมนะเดี๋ยวรอให้ผม ได้ตัวพวก damage ได้ตัว UR ได้ตัวอะไรต่างๆที่มันโหดก่อนเดี๋ยวผมจะไต่อันดับนะผมนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไต่อันดับเลยโอเคไหมทุกคนแต่ตอนนี้ก็ ทนแบบนี้ไปก่อนเนาะ เพราะตัวผมยังสู้ไม่ไหวเนาะ โอเคไหนมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้ก็ อัปเดตไปหมดแล้วเนี่ยเนาะใช่ไหมไม่มีแล้วเนาะ อ๋อใช่มีอีกเรื่องนึงโซนิกผมก็ได้แล้วนะนี่ผมทันตรงนี้ด้วยแหละผมได้มา1,000 เพชรผมก็เลยซื้อของ หินของบาคุซันได้เนาะ ถือว่าผมยังโชคดีนะเนี่ยโอ้ผมไม่ได้คำนวณพลาดนะเนี่ยผมว่า <laughs> ผมนึกว่าผมคำนวณพลาดนะเนี่ยแหม โอเคนะเซิร์ฟไทยก็อัปเดตเสร็จแล้วต่อไปเราไปอัปเดตเซิร์ฟจีนย่อกันดีกว่าทุกคนนะไป let's go come on dude ไปกันเลยวู้ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟจีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะเรามาอัปเดตพลังลบของผมหน่อยตอนนี้พลังลบผม7 ล้านแล้วนะครับผมนะโอเคเราไปอัปเดตของตารางกันดีกว่าครับผมนะ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่15นะครับผมนะเมื่อกี้พูดผิดโทษอันดับที่15นะครับผมนะแล้วคนดีของเราก็ยังอยู่ที่อันดับ10นะครับผมนะ แกก็ยังเป็นตัวตึงสำหรับผมอยู่ดีนะส่วนอันดับหนึ่งก็โหแม่งพลังลบอย่างเยอะนะครับเหมือนอันดับหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นคอเป็น เกเรกันชูบนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันต่อยแรงเกินนะว่าแกจัดอาวุธอันนี้นะว่ะ part 2ว่ะเชี่ย part 2นะว่ะ อาวุธแดงด้วยวู damage ว่ะโห ผมโดนต่อยผมก็หน้าแหกแล้วทุกคนผมน่าจะตุยนะฮะ โอเค อันดับที่15เนาะเราอัปเดตกันแล้วเนาะโอเคส่วนผ่านด่านนะผมนะอยู่ที่อันดับที่15นะครับผมนะ ส่วนตัวละครนะครับผมนะตัวละครของผมตอนนี้อยู่ที่อันดับที่17นะครับผมนะ เป็นเด็ก UR นะครับผมนะ ส่วนกิวนะครับผมนะก็อันดับ1ตลอดกาลในเซิร์ฟเวอร์711นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมมารับของก่อนแล้วกันส่วนตัวละครก็เหมือนเดิมครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับมีแค่นี้นะ มีเด็ก UR ครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนก็จะมาก่อนเซิร์ฟไทยนะประมาณ4 เดือนเนาะซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะมาแล้ว แล้วก็ ตัว rate up นะผมนะ rate UP นะผมนะเป็นโกเคสึนะ เหมือนว่าผมยังไม่ได้รับใช่ไหมนี่ไงยังไม่ได้รับจริงๆแล้วผมขอรับหน่อยแล้วกัน ผมเหมือนผมยังไม่ได้ทำ quest นะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอรับ quest นิดนึงนะ ผมกะว่าผมอยากได้โกเคสึนะเอามา ยืนนะครับผมนะ โอเคเราก็จะได้ตัวดำตรงนี้มานะผมนะเอ้ยตัวดำมาสั้นตัวแดงนะครับเดี๋ยวเราเอาไปสุ่มเนาะโอเค เดี๋ยวผมขอ ตีตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อ๋อแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมนิดนึงได้ไหมครับว่า ชอบดูแบบคลิปนานๆหรือว่าชอบดูแบบเป็นคลิปสั้นๆหรือคลิปแบบ10นาทีอะไรอย่างเงี้ยหรือชอบแบบดูคลิปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าชอบแบบไหนเนาะผมจะได้ทำคลิปให้นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ตั๋วแดงไปเรียบร้อยแล้วผมนะย้ายเซิร์ฟเวอร์กันนิดนึงนะผมนะเซิร์ฟ3แล้วกัน โอเคเราอยากได้คือโกเคสึครับถ้าโกเคสึไม่ออกก็ขอเป็นกระบองเหล็กก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น โบลอสก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะเอามาปลด figure นะหรือว่าเอาเป็น ตะแก่ปูบอมก็ได้นะครับหรือจะเป็นคิงก็ได้เพราะว่าผมไม่มีนะเนี่ยผมให้ดูผมไม่มีนะครับ นี่ผมให้ดู <coughs> เห็นไหมผมยังไม่มีหรือจะออนชูล่าก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อแบบได้ลูกแก้วมันมาเนาะเนี่ยผมสาได้ skin มาแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่มีตัวเอามาใช้เนาะโอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าครับผมนะ3 2 1ไปครับผมปึ๊บ ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ ขอออกทีเถอะ ผมไม่มีตัว SR ดีๆเลยครับผมนะ ออกไหมโอ้ไม่ออกนะครับโอ้โหนึกว่าจะออกนะ เสียดายนะผมนะ ก็ rate ก็ปกติทุกคนมันแค่เพิ่ม rate เฉยๆสุดท้ายก็ออกยากเหมือนเดิมอ่ะ โอ้โหเราบิดพื้นยาวซะด้วยไง โอเคได้ละ เสียใจนะคน แม่ง <laughs> ไม่ได้ตัวที่ต้องการ คือผมมีหลายตัวแบบตัวแบบ SSR ที่มันยังไม่มีแล้วคนผมก็ต้องไล่ไปเปิดเนาะเดี๋ยวก็น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะเต็มแล้ว ถ้าเราได้ตัว SR เยอะนะผมนะเราก็จะเอามาปลด figure แล้วก็เอามาอัพพลังนะทุกคนนะ แค่ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วนะครับน่าจะมีแค่นี้นะที่เหลือก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำ quest คนเดียวละ ว่าไม่มีอะไรให้ดูแล้วทุกคนนะ โอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะที่ทุกคนเป็นห่วงผมแล้วก็คอยติดตามคอยดูคลิปของผมนะครับโอ้โหขอบคุณจริงๆครับขอบคุณเด้อไลค์ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรับชมกันด้วยนะครับ โอเคงั้นผมไปแล้วผมนะบ๊ายบายครับแล้วเจอกันเด้อ